คิดถึงกันไหม แต่ว่ามันก็จะมืดนิดนึงนะทุกคน กล้องก็น่าจะเบลอ มาครับ <laughs> มาเร็วมาก ไฮ มาดึกเลย ใช่ เพราะว่า เดี๋ยวจะไปอ่านหนังสือต่อ คือวันนี้หนูแบบ คือมันเป็นอารมณ์แบบพักไง คือวันนี้แบบ เก็บห้อง อ่านหนังสือ ดูคลิปอาจารย์ แล้วหนูก็ดูคลิป แล้วก็ทำวิจัย เพราะว่าต้องแก้งานวิจัยนิดนึง มืดจัง ใช่ ชอบอ่านหนังสือมืดๆ แต่ว่าเดี๋ยวก็มีเปิดไฟนั่นแหละ แต่ว่ายังไม่ได้เปิด สอบเหลือกี่วิชาเนี่ย อีก3วิชาค่ะ แต่ว่าเป็น3วิชาที่ค่อนข้างจะหนัก เพราะว่าเป็นวิชาแบบว่า business แบบธุรกิจอะไรเงี้ย 1อัน แล้วก็อันที่2เป็น วิชาจริยธรรมสื่อ ก็จะเป็นพวกกฎหมายเกี่ยวกับสื่อ แล้วก็อันที่3เป็นวิชาปรัชญาค่ะ เป็นไงแต่ละอัน <laughs> บอกเลยว่าสุดยอดมาก แล้วก็ล่าสุดที่ไปสอบมาที่เป็นวิชา อะไรวะ วิชารีเสิร์ช เป็นข้อสอบเขียนหมดเลย ก็ ง่ายนะไม่ยาก หนูแบบ กดดันมาก คือแบบไม่ใช่กดดันนะ แต่ว่าคือแบบพอเหมือนแบบ ถึงหมดเวลาแบบออกห้องสอบได้ หมายถึงว่าถึงเวลาที่สามารถออกห้องสอบได้ คือเพื่อนลุกกันเกือบถึงทุกห้องอะ เอ้ย เกือบทั้งห้อง แต่ว่าหนูแบบยังเขียนไม่เสร็จ หนูก็เลยนั่งเขียนต่อ มึนๆนิดนึงนะทุกคน ใช่ ช่วงนี้แบบค่อนข้างที่จะหนักมาก หนักแบบหนักสุดๆอะ คือหน้าหนูมันค่อนข้างจะมอมแมมแบบ คือช่วงนี้แบบสิวขึ้นเยอะมาก ก็เลยช่วงนี้ไม่ค่อยอยากเห็นหน้าตัวเองเท่าไหร่ <laughs> แบบเป็นประจำเดือนด้วย คือแบบหลายอย่างมาก สู้ๆกับการสอบนะ สู้ๆเหมือนกันนะครับ business ยากไหม จริงๆเรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากมากขนาดนั้น เพราะว่าเป็นเรื่องที่สนใจอยู่แล้วด้วย แล้วก็ แอบยากนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น ส่วน รีเสิร์ช ที่ทำ คือแบบว่าหนูอะต้องทำงานวิจัยเป็นศึกษาพฤติกรรมของผู้บริโภคใช่ไหมคะ ในแบบว่าบนแพลตฟอร์ม TikTok อะไรอย่างเงี้ย แล้วต้องทำกรอบแนวคิด ซึ่งกรอบแนวคิดมันจะมีการตลาดมาเกี่ยวด้วย แล้วก็ต้องให้อาจารย์ภาควิชาการตลาดตรวจด้วย แล้วก็ให้อาจารย์ที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของวิจัยตรวจด้วย แต่ว่ายัง เพิ่งทำกรอบแนวคิดแก้ไปใหม่ ใช่ แต่เราเห็นหน้าเธอหน่อยอะ ให้เห็นนิดนึง คือมันมองเกินคือแบบสิวมันขึ้นกลางหน้าผากจนหนูหน้าเหมือนเปาบุ้นจิ้นนะทุกคน มีแบบสอบถามหรือยัง หนูทำแบบสอบถามแล้ว ของใน part ของหนูอะคือหนูค่อนข้างเป็นคนแบบว่าทำงานละเอียดใช่ไหม หนูก็จะแบบเปิดดูตัวอย่างงานวิจัยเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ย หนูอะทำคืองานวิจัยเนี้ยอาจารย์ให้ทำทั้งเชิงคุณภาพแล้วก็เชิงปริมาณใช่ไหมคะ แต่ว่าหนูอะดูของ part เชิงปริมาณ แล้วก็ทดสอบเครื่องมือ วัดความเที่ยง ความตรง ทำฟอร์ม ใช่ แต่ว่าของหนูอะเสร็จแล้วมีแก้ของเชิงคุณภาพนิดหน่อย แล้วก็แก้กรอบแนวคิด แล้วก็หัวข้อวิจัยแบบมันเป็นงานกลุ่ม ใช่ หนูเสร็จแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวหนูจะไปช่วยเพื่อนทำก็แบ่งงานไปแล้ว แล้วก็ส่งให้อาจารย์ตรวจเรื่อยๆ อาจารย์ก็รอตรวจอยู่ ใช่ ทำทั้งเชิงใช่แต่ว่าของหนูทำแค่ถึงบทที่3ค่ะ ทำแค่ถึงบทที่3อันนี้เป็นแบบว่าเรียนก่อนแต่ว่าทำ research จริงๆทำวิจัยจริงๆคือทำตอนปี4แต่ว่าปี3ยังเป็นแบบว่าลองอยู่แบบเรียนอยู่ ว่าแบบ บท1เป็นอะไรที่มันความสำคัญบท2ทบทวนวรรณกรรมบท3ได้ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้ใช่ใช่ใช่ไลฟ์นานไหมน่าจะไม่นานค่ะคือแค่ พักจากการดูคลิปคือวันนี้หนูดูเมื่อคืนกับ เมื่อคืนดูคลิปจริยธรรมสื่อไปเพราะว่ามันเป็นคลิปแบบอาจารย์อัดให้ดูใช่ไหม หนูดูไปเยอะอยู่นะดูจนหลับไปเลยอะเปิดหลับอะแล้วหนูก็ตื่นตอนที่คือมันจะมีตัวอย่างสื่อเยอะมากแล้วมันก็อยู่ดีมันก็ดังแบบเสียงแบบมันเป็นทักสักท่อนหนึ่งในเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรแล้วมันเป็นฉากแบบเหมือนเขากำลังจะแบบยกทัพมาตีอะไรสักอย่างแล้วหนูก็เลยตื่นตกใจตื่นแล้วหนูก็หลับต่อแล้วหนูก็ตื่น นั่นแหละค่ะทำครึ่งเดียวก่อนใช่ใช่ใช่ แล้วก็ สลับกันเพราะว่าสอบวันเดียวกันแล้วก็ดูคลิป business ไปวันนี้ก็ดูคลิป business ไป จบแล้ว1คลิปมันมีทั้งหมด8คลิปก็พยายามดูเรื่อยๆคืนนี้ก็น่าจะดูเรื่อยๆแล้วก็ อ่าน ในสรุป วิจัยแทบใช่ ช่วงนี้ก็เลยแบบว่าอาจจะห่างหายหน้าหายตาไปนิดนึงเพราะว่าอยู่ในช่วงแบบสอบคือปกติอ่ะอันนี้เคยพูดหลายรอบแล้วแหละแต่ว่าพูดอีก คือปกติก็จะเป็นฟีลแบบว่า ช่วงหนึ่งงาน CGM หนักแล้วก็งานที่เรียนเบาหรือว่าช่วงที่เรียนหนักงาน CGM จะเบาแต่ตอนเนี้ยงาน CGM แล้วก็งานเรียนค่อนข้างที่จะหนักมากแบบ มากๆก็เลย ต้องใช้เวลานิดนึง คือยังไหวอยู่แต่ว่าแค่อาจจะแบบว่าไม่ค่อยมีเวลาให้ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ขอโทษด้วย เพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างหนักเพราะหนักของ CGM คือหนักของ ที่เป็น stage ค่ะ stage reset เพราะว่าเราต้องซ้อม ร้องแล้วก็เต้น เราต้องได้ท่าเต้นทั้งหมดภายในเดือนนี้ ซึ่งเพลงมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ แล้วก็ต้องอัดเสียงเพลงใหม่ เพลงก็ค่อยๆมาแบบทุกคนทำงานหนักมากแบบ คุณครูทีมพี่ทีมงานเบื้องหลังทุกคนอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงตัว member เองด้วยอะไร อย่างหนูอะ week ที่แล้วก็มีคิวอัดเสียง2เพลงใช่ไหมคะ แต่ว่า หนูยังไปอัดเสียงไม่ได้เพราะว่าป่วย แล้วเสียงหนูหาย แล้วเสียงหนูก็เพิ่งกลับมา แต่ว่ามันก็ยัง ไม่ได้แบบว่า กลับมา 100% ขนาดนั้น แต่ว่าก็ต้องไปอัดเสียงแล้วเดี๋ยวไม่ทัน ก็จะพยายาม ให้เสียงกลับมาเร็วๆ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้คือ ป่วยแบบป่วยอะไรก็ไม่รู้แบบ น่าจะเป็นไข้หวัดนะแบบ ไข้ขึ้นไม่มีแรงอ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ย แล้วช่วงนี้หนูกินข้าวแค่แบบวันละมื้อเองอะเศร้าไหม มันเหมือนกินแล้วมันอิ่มทั้งวันเลย ใช่ ทุกคนก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ เพิ่งมาทันไหมทัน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  ทุกคนก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วย หนูก็เป็นห่วงทุกคนเหมือนกัน ใช่แล้ววันนี้ซักผ้าด้วยแล้วก็ คือมันตลกมากเลยทุกคนเคยเป็นไหมแบบ เอ้ยแบบฟ้าแบบแดดจ้ามาก แล้วพอซักปุ๊บฝนตก พอฝนตกปุ๊บโอเคไม่เป็นไร กลับมาตากปุ๊บฝนหยุด พอตากปุ๊บฝนตก ปล่อยไปสักพักเอ้ยแต่มันก็ซา พอหนูแล้วมันก็เริ่มหนัก หนูก็เลยไปเก็บ พอหนูเก็บปุ๊บฝนก็หยุดตก มันเป็นแบบนั้น เครียดเปล่าเลยกินได้หน่อย คิดว่าอาจจะ มีผล แล้ว เฮ้ย เฮ้ย ใช่ อ๋อ สอบไปแล้ว ตกใจหมดเลย วิชาจิตวิทยา คือหนูอะเรียนวิชาจิตวิทยาใช่ไหมคะ หนูเรียน minor psychology แล้ว หนูรู้สึกว่า มันได้ใช้เยอะมากเลย คือแบบบางทีหนูก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรใช่ไหม แต่แบบพอเรียนแล้วก็รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรแบบเข้าใจความคิด ของตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ย แต่ก็ยังไม่ถึงกับขั้นที่แบบว่าพิจารณาได้ว่าใครเป็นอะไรยังไง แต่ว่าเรียนรู้ตัวเองมากขึ้น ใช่ ตอนแรกเรียนเป็นตัวฟรีแต่ว่ารู้สึกว่า มัน น่าเรียนดีแบบดูเข้าใจเราเข้าใจดีอะไรเงี้ย ก็เลยลงเป็น minor ไปเลย แต่อ่านหนังสือหนักมาก ปกติ แกก็ take care ตัวเองด้วยนะตัวเองได้เลยได้เลยตัวเอง ใช่ใช่ใช่แล้วหนูก็กลัวทุกคนจะเหงาหนูก็เลยมาคุยด้วยแต่ว่าอาจจะมาแบบมึนๆหนึ่ง อาจจะภูมิใจแล้วนะได้แชร์กับตัวเอง นั่นแหละ อาจจะไม่ค่อยได้ไปเรียนเพราะว่าทำงานกรุงเทพหรือว่าเตรียมงานใดๆต่างๆค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าทุกครั้งที่ได้ไปเรียนก็รู้สึกสนุกมากๆที่ได้ไปเรียน ใช่จิตวิทยาอ่านเยอะ ใช่แต่หนูดันโชคดีตรงที่ว่าหนูเป็นคนที่แบบถ้าฟังอะไรแล้วจำได้แบบมันเข้าหัวไปเลยอะไรเงี้ย แบบอ่านทวนนิดนึงมันก็จำได้อะไรเงี้ย ก็ยังโชคดีหน่อย แต่จริยธรรมสื่อนี่คือแบบ โอ้โห my god มาก คือมันต้องจำมาตราบาบาบาเยอะมากคือหนูแบบเคยเล่าให้ทุกคนฟังหนูเคยอยากเรียนนิติศาสตร์ใช่ไหมคือหนูแบบโอ้ my god ถอนคำพูดไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวลองไปรับคำปรึกษาดูได้ ได้เลย อ่านถึงไหนแล้ว จริงๆเรียนฟังจริยธรรมสื่อครบทุกคลิปแล้วประมาณ10กว่าคลิปคลิปละชั่วโมงกว่า เหลืออ่านสรุปแต่สรุปคือประมาณ50หน้า สรุปนะทุกคน50หน้า เยอะมาก แล้วก็ <sighs> business ก็เลยเยอะอยู่ อ่านทฤษฎีนี้เยอะๆค่ะ ใช่ ถูก ซึ่งวันนี้เราจะมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังด้วยแหละ เพราะว่าเมื่อกี้เหงาแล้วก็เปิดดู YouTube หนูติดซีรีส์เรื่องนี้มากเลยอะซีรีส์เรื่องหมอพิเศษอะ Good Doctor อะ แกขอรูปนั้นสวยมากเลยอะรูป MV ขออนุญาตไว้ชม Thank you ขอบคุณค่ะ นิติต้องถามพี่หลิงใช่พี่หลิงเรียนนิติศาสตร์ จริงๆมันไม่ได้งงมันแค่ต้องจำให้ได้ <laughs> แค่นั้นแหละ สนุกมากเรื่องนี้ใช่ คือฉันดูแล้วฉันแบบโอ้ นั่นแหละ ทุกคน สรุป50หน้าแบบเต็มเต็มพันหน้าปะเนี่ย คลิปมันมี13คลิปมั้งคลิปละชั่วโมงหนึ่งอะทุกคน ประมาณนั้น ใน part ของ final ยังดีที่อาจารย์เปลี่ยนเป็นอิง อย่างวะอิงกลุ่มใช่ คือแบบช่วงนี้ก็จะแบบมันมีแค่3 EP ใช่ปะก็ดูแบบ ดูตอนพักคือหนูเป็นคนแบบถ้าเป็นวิชาที่ชอบจะโฟกัสได้เรื่อยๆอย่าง ประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงแต่ถ้าเป็นวิชาที่ไม่ชอบจะโฟกัสได้ประมาณ1ชั่วโมงแล้วก็พัก ดูอะไรที่อยากดูอะอยากให้แบบ รับสมองรับเข้าไปแบบมีประสิทธิภาพอะ get feel ปะ เออ ดูแลคุณทุกฉากขนาดตามบอกว่า <laughs> เข้าใจเลย หมอหนิงกะแม่นเจ้าเออหนูเคย อันนั้นนี่ใช่เคยไลฟ์กับพี่หมอหนิง ในอันนั้น ตอน Cat Idol อ่ะ ใช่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  ใช่ใช่ใช่ อู้นานมาก เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนหนูฝันปะเนี่ย ทุกคนหนูฝันปะอันนี้คือมันบั๊กปะเนี่ย <laughs> เมื่อกี้พี่เอิญเพิ่งเมื่อกี้ noti ใน TikTok เพิ่งขึ้นว่าพี่เอิญโพสต์วิดีโอนะ เฮ้ยพี่เอิญไปบ้านหนูมาด้วยไปพิษณุโลกหนูเห็นพี่เอิญพูดถึงด้วยบอกว่าคุยกับมารีนว่าเราเคยมาที่นี่ด้วยกันแต่ว่าพี่เอิญจำผิดจริงๆพี่เอิญมากับหนูอะ ทุกคนหนูมีกำลังใจในการอ่านหนังสือสอบแหละ <laughs> พี่เอิญคิดถึงหนูเหรอแต่พี่เอิญไม่เห็นหน้าหนูคือหนูแบบปิดแบบมืดสุดๆอะ จบกำลังใจหนูไปแล้วหรือเปล่า <laughs> บอกมาเลย <laughs> เสียงเปลี่ยนเลย <laughs> คนเจ้าชู้สงสัยหาคนบอกฝันดีพี่เอิญมีคนบอกฝันดีหรือยังคะคืนนี้ ถ้ายังไม่มีหนูบอกได้ คือแบบตอนแรกน้อยมากเห็นใน story ใช่ไหมที่ไปกินข้าวกันแล้วมันขึ้นหลายรอบมากแบบเหมือนมีคนแบบว่า add to story หลายรอบอะว้า เห็นพี่เอิญนั่งกินข้าวข้างมารีนด้วยน้อยสุดๆแต่ไม่เป็นไรพี่เอิญให้กำลังใจแล้วช่วยๆตั้งใจอ่านหนังสือนะคะอู้รักนะ พี่เอิญก็พักผ่อนเยอะๆนะคะเพิ่งไปโรดโชว์ที่ พิษณุโลกมาใช่ไหม ไปมา2รอบแล้ว รอบแรกเราไปด้วยกันน่ะ เก็บทรงนิดนึง <laughs> โอ้ยเนาะโอเคเก็บทรง เก็บทรงเหรอ ยากจัง ต้องรีบทำแต้มอ่ะไอเรามันก็อยู่เชียงใหม่ไง น่าเศร้าจริงๆมีกำลังใจในการอ่านหนังสือแล้วสุดๆเลย เขินหน้าแดงหูแดงหมดแล้ว ไม่ใช่ โอ้ยพี่เอิญน่ารักจัง เอ็นนี้คู่จิ้นหรือคู่จริงครับคู่จริงค่ะ หนูตอบเองเลยเป็นคู่จริง เป็นคู่จริงเป็นคู่จริงเป็นคู่จริง รักนะคะพี่เอิญ ฝันดีนะคะพี่เอิญ โอ้ยทุกคนไอ้บ้า หนูไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนี่ย ท่านลองสองคนหางานทำด้วยกันสักงานโอ้เอางานตอนนี้คือเสร็จก่อน มันยังบัดแล้วสักงานเตื้อ คือแบบ <laughs> โค โอ้ ว้าว สปอยปะเหนือญี่ปุ่น ต้องให้พี่แก้วทักมาแล้วมาต่อไปโอ้ใช่คือมันเคยมีครั้งนึงที่อยู่ดีพี่แก้วก็ทักมาหาหนูว่าแบบเป็นยังไงบ้างคะสบายดีไหม ตอนนั้นเป็นบ้าไปเลยทุกคนช่วงนั้นก็สอบอยู่แล้วก็คุยกับพี่แก้ว <laughs> แอบปวดนิดนึง สำเนียงเชียงใหม่มาเต็มไม่เหนื่อยแล้วเฮ้ยจริงปะเนี่ยหนูก็พูดไปเรื่อยนะแต่หนูรู้สึกว่าตั้งแต่มาอยู่เชียงใหม่หนูก็แบบว่าพูดภาษาเหนือเก่งขึ้นนิดนึงนะ เมื่อก่อนชอบภาษาเหนือมากชอบฟังภาษาเหนือแบบมีโอกาสได้ฟังภาษาเหนือบ่อยเพราะว่าพ่อหนูแบบว่าเขาเป็นตำรวจใช่ไหมแล้วเขาก็เรียนที่ ลำปางแล้วเขาก็มีเพื่อนแบบเป็นคนเหนือเยอะมากแล้วเพื่อนพ่อก็จะพูดภาษาเหนือจากหลายๆภาษามากหนูก็จะได้ยินหนูก็ชอบฟังแต่ก็ไม่คิดว่าตัวจะได้ย้ายมาอยู่เชียงใหม่ ฟังที่พี่แก้วประสบอุบัติเหตุนะใช่ หนูเห็นแล้วพี่แก้วเข้า ICU เลย เห็นใน TikTok แล้วก็เห็นที่พี่แก้วไลฟ์ ใช่เห็นแล้วพี่แก้วเพิ่งโดนรถชนหนูก็เพิ่งโดนรถชนเหมือนกัน โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว ได้ดู unit ใหม่พี่แก้วหรือยังดูค่ะ Edge of Universe ใช่ไหม คือหนูอะ ติดตามแล้วก็ดูอยู่ตลอด คือ unit นั้นมีแต่ตัวแม่ หนูเล่าไปแล้วนะไลฟ์ที่แล้วโดนเหมือนกัน พี่ชอบมากค่ะนะ เออใช่ หนูโดนรถชนตอนนานแล้วอ่ะก็ประมาณเกือบเดือนแล้วมั้ง ฉันโดนรถยนต์ชนเลยเว้ยแกฉันงงว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบงงๆแบบเดินกำลังจะข้ามถนนแล้วมันก็มาตุ้มฉันก็หันไปมองคือเจ็บนะรับรู้แบบมันไม่เจ็บหรือไม่เจ็บก็ไม่รู้อะแต่แบบก็เดินต่อได้ไม่ล้มนะแต่กรี๊ด แล้วก็หันไปมองหน้าพี่เขาบอกไม่เป็นไรค่ะพี่หนูไม่เป็นไรแล้วก็เดินเข้าร้านสะดวกซื้อเหมือนเดิม ไอ้บ้าเอ้ย สักพักแล้ว คิดว่า น่าจะ ไม่น่าเป็นไรแล้ว <laughs> ไม่เป็นอะไรแล้วทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง53แล้วต้องรีบร้องเพลงก่อนที่หนูจะไม่ได้ร้องให้ทุกคนฟัง เพลงนี้แล้วกัน ไม่เป็นไรมากก็ดีแล้วนี่ไงเธอต้องมาดูแลฉันแหละ ทุกคนจะวันเกิดหนูแล้วรีบไปป่ะตอนนี้ตุลากำลังจะหมดตุลาแล้วตอนนี้20ตุลาแล้วพฤศจิกาธันวามกรา ก็จะวันเกิดฉันแล้วฉันจะอายุ21แล้วเหรอเนี่ยเร็วสุดๆ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วใช่ไหมใช่ดีขึ้นแล้ว มาเรามาร้องเพลงให้ฟังดีกว่า แต่ว่าจะร้องตรงหรือเปล่าร้องตรง หรือเปล่าก็ไม่รู้นะลองดูก่อนนะเพราะว่าปกติไม่ค่อยร้องกับคาราโอเกะ อ้าวมันขึ้นแล้วเมื่อพูด
คนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นคนที่เดินดินอย่างคนทั่วไป ไม่ได้ดี เกินกว่าคนไหน มีแค่ใจ ดวงเดียวให้เธอ ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่เลิศเลอ แค่บังเอิญมาเจอเธอแต่ไม่รู้ทำไมยิ่งใกล้กัน ก็ยิ่งหวั่น ไหว อยากค้นใจเธอดู สักครั้ง หากบังเอิญเธอต้องการใคร หากวันใดถ้าเธอ นั้นอ่อนแอ ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ ไป ไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี หากว่าเธอยังลังเลไม่แน่ใจ ก็ให้มันเป็นไป ให้ฉัน ได้พิสูจน์ว่ารักเธอ มากสักแค่ ไหน โปรดไว้ใจฉันดู สักครั้ง หากบังเอิญเธอเจอต้องการใคร หากวันใดที่เธอ นั้นอ่อนแอ ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจ ไม่ต้องกลัว จะไม่ไป ไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคย จะดูแลอย่างดี
จบแล้วหนึ่งเพลง คิดว่าน่าจะได้อีกเพลงหนึ่งไหม เพลงอะไรดี นี่เลยเพลงนี้เลยกัน ขึ้นมา เพลงสุดท้ายก่อน ที่เราจะปิดไลฟ์เพราะจะเที่ยงคืนละ เฮ้ย เปิดเนื้อก่อนร้องไม่ได้
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคือเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีว่าหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิ่งมองกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวว่าฉันจะนอนฝันร้ายถ้าฉันต้องกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉันนาฬิกาที่ไม่บอกคืนและวันโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีว่าหมดเวลาของฉันอยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ วิงวอนกับเธอได้เพียงสายตา อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ถึงหัวใจ ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ถึงหัวใจ ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
ยัง
คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ กับ
เธอ เที่ยงคืนพอดีเลย เย้ฝันดีนะทุกคน ขอบคุณที่มาคุยกันนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกความเป็นห่วงแล้วก็ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้กันตลอดเลยนะ หนูก็จะส่งกำลังใจความคิดถึงไปให้ทุกคนเหมือนกัน ก็สู้ๆกับทุกเรื่องเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญทุกชิ้นในวันนี้ด้วยนะครับผมพักผ่อนด้วยนะทุกคนเที่ยงคืนแล้วพรุ่งนี้วันจันทร์ด้วยก็ขอให้สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้พรุ่งนี้หนูก็มีงานช่วงบ่ายๆ มี อัดเสียงแล้วก็ตอนเย็นมีซ้อม stage แล้วก็รถโชว์ด้วย ใครที่ว่างๆวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็สามารถมาเจอกันได้นะ มีงานมีรถโชว์ใช่ไหมคะ 26 มีเดบิวต์ของรุ่นที่ 3 ของ CGM48 ด้วยนะคะ Generation Change บอกเลยว่าน้องๆทุกคนตั้งใจกันมากๆเพื่องานในครั้งนี้รวมถึงพี่ๆรุ่น 1 รุ่น 2 ทุกคนด้วย ก็จะเต็มที่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตอน เย็นตอนประมาณ 2 ทุ่มนะคะ มีงาน Music Journey ด้วย ใครที่ว่างๆก็สามารถมาเจอพวกเรา CGM48 ด้วยนะ ได้นะครับ พรุ่งนี้วันจันทร์แล้วก็สู้ๆนะคะ ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีคืนนี้ก็หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ หวังว่า เพลง2เพลงที่ร้องให้ทุกคนฟังจะทำให้ทุกคนมีความสุขนะ สู้ๆกับทุกเรื่องนะครับ ฝันดีทำข้อสอบได้ร่างกายแข็งแรงนะ ขอบคุณนะคะเอาไว้มีโอกาสจะมาไลฟ์คุยกับทุกคนอีกนะ แล้วก็ขอโทษด้วยที่มาดึกนิดนึง เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย ไว้เดี๋ยวจะมาแบบสว่างๆนะ โอเคไหม บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย Good night ค่ะ